Ducati Monster เจ็ดเก้าห้า นะครับท่อสาคู่กาดคาร์บอน ไงบอกแล้วว่าของจริง เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับทางร้านจะขอนำเสนอนะครับสำหรับเจ้า Ducati Monster <laughs> สำเนียงอิตาลี <laughs> Ducati Monster เจ็ดเก้าห้า นะครับ ตัวธรรมดาไม่ใช่ตัว ดี พี ตัว ดี พี อยู่นู่นดำแดงนี่ของเราเป็นตัวธรรมดาแต่ว่าของแต่งก็โหดเหมือนกัน ปี สิบสาม เป็น เอ บี เอส แล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูของแต่งเลยว่า เฮ้ยมันขี้โมเปล่าโหดไงไหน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 โหดแรกคือท่อซากคู่กาดคาร์บอนนี่ผมว่าแต่งแค่นี้ก็หล่อแล้วนะ Ducati ใส่ท้ายสั้น ใส่ท่อ ใส่กระจกปลายแฮนด์ใส่อะไรชิว โอ้โหหล่อหล่อหล่อ บังไม้คำถามป่าวะบังไม้อ่ะใช่ไหมใช่อันนี้ใช่คำถามบังไม้ครับโอ้ตัวประหลอดด้วยสวยนี่การเบรกการคลัตช์นะครับ ตัวปรับระดับนี่พับได้ปลอกแฮนด์เป็นของ Ducati เลย กระจกปลายแฮนด์นะครับผมโอ้โหคันนี้ทะเบียนโอนภาษีหกเจ็ดนี่น้ำมันเครื่องเราจัดการถ่าย service อะไรให้เรียบร้อยแล้ว ระบบความร้อนอะไรปกติเลยนะรอต่อมาตูดมด พอได้ตูดมดมาโอ้โหครบถ้วนสมบูรณ์ความกำลังเหล่ไอ้คันนั้นมีเปล่าวะคันนั้นอ๋อคันนั้นมีเหมือนกัน <laughs> ยางหน้าหลังครับยังลึกอยู่เลยนะฮะนี่นี่ที่ผมบอกท้ายสั้นหูหล่อหล่อสีเสือสวยนะครับ แล้วก็มีการล้มซ้ายขวา แล้วเดี๋ยวดูเลขไมล์คันนี้ Monster เจ็ดเก้าห้านี่ เอ บี เอส เห็นนะนี่ปี สิบสาม เอ บี เอส ไมล์ สามหมื่นสองพัน ระยะทำการสตาร์ทนิ้วเดียวเท่านั้น แล้วเสียงนี่โหเสียงชาร์กนี่มันดุดุกว่าเทอร์มินะเทอร์มิแต่ท่อโสดแต่เนี่ยท่อแต่งเหมือนกัน ของอิตาลีเลยแล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงไงบอกแล้วของจริง <laughs> ชอบว่ะ ชอบอีกแล้วคนบ้า ชอบรถตัวเองที่ขายทุกคัน นี่ระบบไฟครบนะครับผม ซ้ายขวาแต่อุ้ยเนี่ยไฟเบรก ซ้ายขวา นะ ฟังเสียงที่ จริงนะจริงนะ สำหรับเจ้า Ducati Monster เจ็ดเก้าห้า ปี สองพันสิบสาม เอ บี เอส ทะเบียนโอนภาษี หกเจ็ด ผมจะขอเปิดราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม สงสัยตรงไหนนะ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC ยินดีรับสาย มาดูตัวจริงกันได้นะครับ รถอยู่สมุทรสาครพระรามสอง ใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับ ถ้ามาไม่ถูกยังไงนะครับ ปักหมุดมาเลย ร้าน ARM UTCC ใครทักไลน์แอดมามีราคาพิเศษ แอด ARM UTCC นะครับผมไม่โม้ด้วยรถจริงด้วย <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรา รบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็ก service ใจ เช่นเคย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ